ปฏิวัติวงการกระบะไทย ห้า เรื่องต้องรู้ของ Toyota imv ศูนย์ ค่าตัวว้าวสุดในรอบ สิบ ปี ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ตลาดกระบะถือได้ว่าเป็นตลาดที่เดือดมาแต่ไหนแต่ไร โดยเฉพาะกลุ่ม mid-size ที่เป็นที่นิยมในไทยมานานหลายสิบปี ทำยอดขายได้เป็นอันดับต้นๆของโลก แต่โตโยต้ากำลังจะขอสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เปิดตลาดกลุ่มกระบะราคาย่อมเยาในราคาเริ่มต้นประมาณ สี่แสน เอาใจ segment วัยรุ่นสร้างอาชีพ เพื่อมาฟาดหน้าเจ้าตลาดในกลุ่มนี้อย่าง Suzuki Carry ให้อยู่หมัด ที่สุดจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับ ห้า เรื่องต้องรู้ก่อนเปิดตัวขายเจ้า imv ศูนย์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ถ้าพร้อมแล้วตามมาดูกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง ชื่อรุ่นไหนกันแน่นะ เราก็คงได้ยินมาหลายชื่อ และหลายคนอาจกำลังสับสนว่าต้องเรียกเจ้าคันนี้ว่าชื่อไหนดี ชื่อแรกที่หลายคนจะคุ้นหูมากที่สุด คือเจ้า imv ศูนย์ โดยชื่อนี้ได้ปรากฏครั้งแรกในงานประชุมที่ท่านประธานอากิโอโตโยดะบินมา proudly present ที่เมืองไทยด้วยตัวเองเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยชื่อนี้มาจากคำว่า ไอ เอ็ม วี ที่ย่อมาจากคำว่า Innovative International Multi-Purpose Vehicle ที่หมายถึงพื้นฐานรถกระบะที่ใช้อยู่ใน Hilux Revo ที่ขายในปัจจุบัน พอข้ามมาปี สองพันยี่สิบสาม เราเริ่มเห็นเจ้า imv ศูนย์ โผล่ไปโชว์ตัวที่อินโดนีเซีย ในงาน จี ไอ ไอ เอ เอส สองพันยี่สิบสาม ภายใต้ชื่อ Toyota rangga concept โดยชื่อ rangga เป็นคำในภาษาชวา ที่แปลว่าวีรบุรุษหรืออัศวิน แต่ล่าสุดสื่อรถในไทยชื่อดังอย่าง Autolife Thailand ได้ออกมาเผยภาพหลุดของเจ้ากระบะคันนี้ ขณะกำลังถ่ายทำโฆษณาที่ไหนสักแห่งในไทย ซึ่งตรงป้ายทะเบียนเราจะเห็นว่าพี่โตใช้ชื่อรุ่น Hilux Champ ซึ่งก็หมายความว่ารถกระบะคันนี้อยู่ในตระกูล Hilux ค่อนข้างแน่นอน และหากใครเป็นแฟนๆกระบะค่ายพี่โตจะทราบดี ว่าแชมป์เคยใช้เป็นชื่อรุ่นต่อท้ายคำว่า Hilux มาแล้ว ซึ่งเคยโผล่ไปอยู่ใน Hilux Vigo Champ ที่ขายในไทยช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม นั่นเอง ที่สุดเลยคาดว่าทาง Toyota อาจใช้ชื่อรุ่นที่ขายแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ เพื่อเอาใจแฟนคลับให้อยู่หมัด ให้ชื่อรุ่นติดหูติดตามากที่สุดกันเลยนะจ๊ะ ในคลิปนี้เราขอเรียกชื่อรุ่นว่า Hilux Champ กันก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องที่สอง ขุมพลังมีให้เลือกหลายแบบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้ากระบะ Hilux Champ ในเมื่อเราทราบกันแล้วว่าเจ้าคันนี้จะถูกสร้างบนพื้นฐาน ไอ เอ็ม วี แน่นอนว่าเครื่องยนต์ดีเซลที่อยู่ใน Revo จะต้องเป็นแคนดิเดตที่เหมาะสมสำหรับกระบะสายขนเหมือนกัน แต่ในเมื่อตัวรถแชมป์ตั้งใจจะขายในราคาต่ำกว่า Revo ที่สุดจึงคาดว่าทาง Toyota จะใช้เครื่องน้องเล็ก เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ รหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ออโต้ หก จังหวะ หรือเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ ส่งกำลังไปยังระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ ที่น่าสนใจยิ่งกว่า มีข่าวแว่วๆออกมาว่า Hilux Champ จะมีขุมพลังเบนซินให้เลือกด้วยนะ ทางเว็บไซต์รถยนต์มอเตอร์วันได้ออกมารายงานสเปคของเครื่องยนต์เบนซินที่ว่านี้ ว่าจะมีกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดราว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร โดยจะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ เราเลยขอรับบทนักสืบไปวิเคราะห์ดู คาดว่าทางโตโยต้าอาจหยิบยืมเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส หนึ่ง ที อาร์ เอฟ อี ที่เคยอยู่ในรถ Toyota Innova ก็เป็นได้ การเลือกใช้ทั้งสองขุมพลังนี้ถือว่าสมเหตุสมผลมากๆ เพราะทั้งสองบล็อกต่างก็ถูกออกแบบให้มาอยู่บนพื้นฐาน ไอ เอ็ม วี อยู่แล้ว และในเมื่อแชมป์จะต้องมาเป็นรถบรรทุกขนาดเล็ก เน้นทำราคา การนำเครื่องยนต์ตัวเก่ามาใช้ก็ถือว่าจะทำให้ทางค่ายคุมต้นทุนได้ดีขึ้น แถมย่นระยะเวลาในการพัฒนาตัวรถไปได้มาก เครื่องยนต์ดีเซล สอง จี ดี เองก็นิยมในไทยอยู่แล้ว การหาอะไหล่ก็ไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน ส่วนเครื่องเบนซิน หนึ่ง ที อาร์ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ยังได้รับความนิยมในประเทศเพื่อนบ้าน อย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ดังนั้นการหาอะไหล่ซ่อมแซมก็ไม่น่าเป็นปัญหาเช่นกัน ที่สุดมองว่าก็เป็นเรื่องที่เหมาะแล้ว ที่ทางพี่โตจะเลือกใช้เครื่องสองบล็อกนี้ในกระบะ Hilux Champ ก่อนที่เราจะไปไปดูเรื่องสุดเจ๋งของเจ้ากระบะ Hilux Champ กันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องที่ สาม ดีไซน์เลโก้ เชื่อว่าหลายคนคงเห็นหน้าเห็นตากันไปหมดแล้ว แต่สำหรับใครที่อยากทราบรายละเอียด ตัวรถจะมีหน้าตาเหมือนกับรถต้นแบบที่เคยนำมาโชว์ตัวในงานครบรอบ หกสิบ ปีโตโยต้าประเทศไทย ดีไซน์ยังคงไว้ซึ่งความดิบ แต่ดูแข็งแกร่ง มีความทรงกล่องจะดูล้ำก็ไม่ใช่ จะดูเชยก็ไม่เชิง ไม่เน้นหล่อฟินกระชากใจ แต่พาไปสร้างชีวิตด้วยกันได้ยาวๆ โง่ ถึงแม้ Toyota Hilux Champ จะวางตำแหน่งไว้เป็นรถกระบะราคาย่อมเยาวกับ Revo แต่มิติตัวถังของรถต้นแบบที่นำมาโชว์ตัวในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม เดือนที่ผ่านมา กลับมีความยาวถึง ห้าจุดสาม เมตร กว้าง หนึ่งจุดเจ็ดแปดห้า สูง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ และมีความยาวฐานล้อถึง สามจุดศูนย์แปดห้า เมตร ใกล้เคียงกับ Hilux Revo ตัวหัวเดี่ยว Standard Cab แต่แชมป์จะแคบและเตี้ยกว่าเล็กน้อย ไฟหน้าตัวรถคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งแบบหลอดไส้และหลอดไฟ แอล อี ดี แล้วแต่รุ่นย่อย เอาใจลูกค้าหลากหลายกลุ่มที่น่าสนใจอีกอย่างกระจกมองข้างของแชมป์จะเป็นชุดเดียวกับ Hilux Revo รุ่น Standard Cab แบบสำเนาถูกต้อง หาอะไรมาเปลี่ยนไม่ยากแน่นอน ดีไซน์ภายนอกอาจดูธรรมดา แต่อย่าลืมว่าแชมป์จะกลายมาเป็นรถทำมาหากินให้กับเหล่าบรรดาผู้ประกอบการหรือธุรกิจในไทย เพราะตัวรถเป็นกระบะหัวเดี่ยว ที่ลูกค้าสามารถเอาไปต่อยอดเป็นแบบอื่นได้ กระบะท้ายเปรียบเสมือนการประกอบเลโก้ ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ความต้องการของแต่ละคน ซึ่งโตโยต้าก็ได้เอารถคันนี้ออกมาโชว์ตัวในหลายๆเวอร์ชันเพื่อให้คนเห็นเป็นไอเดียตั้งแต่รถบ้าน รถ mobile service รถ food truck รถกู้ภัยก็มา หรือรถพยาบาลฉุกเฉินก็เป็นให้เธอหมดแล้วจริงๆ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์เหมาะกับธุรกิจทุกประเภทสุดๆ เรื่องที่ สี่ ภายในโล้นกว่าที่คิด แน่นอนว่า Toyota Hilux Champ จะไม่เน้นความหรูหราหรือจัดเต็มอะไรอยู่แล้ว เพราะเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์เป็นหลัก โดยเฉพาะชุดคอนโซลหน้าจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปทรงเหลี่ยมๆ เน้นความเรียบง่ายแข็งแกร่งทนทานเหมือนภายนอก ช่องแอร์รูปทรงหกเหลี่ยม พวงมาลัยเหมือนว่าจะหยิบยืมมาจาก Hilux Revo แต่ไร้ปุ่มมัลติฟังก์ชัน รุ่นเริ่มต้นอาจจะไม่มีจอกลางมาให้ ส่วนมาตรวัดจะเป็นแบบเข็ม เบาะจะเป็นแบบสองที่นั่ง วัสดุจะเป็นผ้าหรือหนังสังเคราะห์ ถ้าดูให้ดีจะเห็นว่าตรงเสา เอ ด้านหน้ารถ หรือตามแผงประตูจะเผยให้เห็นตัวถังเบาๆ เอาใจสาย loft เพื่อคุมต้นทุนทำราคาออกมาให้ถูกที่สุด ถึงแม้จะดูจืดชืดไปสักนิด แต่ดีไซน์โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ ห้า ราคาสุดว้าว มาถึงเรื่องที่ใครหลายคนอยากรู้มากที่สุด ว่าเจ้าคันนี้จะมีค่าตัวเท่าไหร่ แน่นอนว่าการวางตำแหน่งทางการตลาดของ Hilux Champ ที่ต่ำกว่า Hilux Revo จะต้องขายในราคาที่ถูกกว่าอย่างชัดเจน และหากดูจากการเปิดตัวรถใหม่ๆของ Toyota อย่าง Yaris Ativ หรือ Yaris Cross ที่เน้นสร้างความฮือฮาทำราคากับออปชั่นออกมาชนิดที่เรียกได้ว่าผิดวิสัยค่ายญี่ปุ่น เราเลยคาดว่าการเปิดตัวแชมป์ในครั้งนี้ ทาง Toyota ต้องตั้งราคาให้สมกับชื่อรุ่นเขย่าตลาดในไทย สร้างยอดให้ทางค่ายเป็นแชมป์ได้สมชื่อ ถ้ามองกันจริงๆ ว่าที่คู่แข่งของแชมป์คือเหล่าบรรดารถกระบะไซส์เล็กสายขนอย่าง Suzuki Carry ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเกียร์ธรรมดา ในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แถมในอนาคตเราอาจจะได้เห็นแบรนด์ทาทาคัมแบ็กสู่ตลาดอีกครั้ง และอาจมีลุ้นได้เห็นกระบะเล็กจาก ซี พี Foton เข้ามาแข่งขันในกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน ที่สุดจึงคาดว่าทาง Toyota จะตั้งราคาสะเทือนวงการ ราวๆ สี่แสน ถึง ห้าแสน บาท แพงกว่า Suzuki Carry เล็กน้อย เพราะจากขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่า หรือออปชั่นที่ให้มามากกว่านั่นเอง และทั้งหมดนี้คือ ห้า เรื่องที่ต้องรู้ก่อนเปิดตัว Toyota Hilux Champ กระบะที่เป็นความหวังหมู่บ้าน ที่จะทำให้ Toyota ครองแชมป์ตลาดรถในไทยได้ยาวๆ หากใครอยากสัมผัสคันจริงงานนี้ไม่นานเกินรอ เพราะทาง Toyota ประเทศไทยจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน และพร้อมให้เหล่าบรรดาเจ้าของธุรกิจไปจับจองกันได้ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม แบบไม่ต้องรอนาน หากใครสนใจพร้อมซื้อแล้วกำเงินรอหรือเตรียมเอกสารยื่นไฟแนนซ์ไว้ก่อนได้เลย และคุณล่ะครับ สนใจคันนี้กันไหม ราคาคิดว่าเย้ายวนใจหรือเปล่า มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ